รอดทุกวิกฤตการเงิน ช่วงดาวอังคารโคจรวิปริตนะครับ มีเคล็ดไม่ลับอยู่ 8 ข้อนะฮะมาดูครับ เอาแต่เรื่องเลยนะฮะช่วงดาวอังคารวิปริตคือตั้งแต่ 29 พฤศจิกาจนถึงวันที่ 13 มีนา จำง่ายๆคือตั้งแต่นี้เลยนะครับ ไปจนถึงกลางเดือนมีนาปีหน้านะครับน่ากลัวเหมือนกันนะพอมันกระทำอะไรเกี่ยวข้องเงินทองมันมี 8 เคล็ดดังนี้ครับข้อแรกครับอันนี้สำคัญนะฮะ ฟังเหมือนง่ายแต่ถ้าทำได้จะดีมากนะครับ คือช่วงนี้เลี่ยงการก่อหนี้นะฮะ คำว่าเลี่ยง หมายถึงเหมือนกับสมมุติว่าเราอยากได้อะไรสัก อย่างนะฮะแล้วกะคิดว่ามันก็เหมือนกับใช้เงินแบบตึงๆหน่อยนะฮะ แต่อยากได้มากซึ่งบางทีถ้านึกไปนึกมามันยังไม่จำเป็นแบบที่สุดนึกออกไหมฮะ คือมันใช้ก็ได้มีก็ได้ไม่มีก็ได้ เป็นแค่อยากเฉยๆไออารมณ์เนี้ยเอาไว้ก่อนนะฮะแต่ถ้าผมมันจำเป็นจริงๆเลยนะครับบางทีต้องไปทำงานนะฮะแล้วบางทีมันต้องเดินทางบ่อยอาจจะต้องใช้ รถนะฮะหรือต้องผ่อนรถดาวน์รถนะครับแล้วเงินมันก็พอได้อยู่เพียงแต่ว่าก็กลัวว่ามันจะยังไงเพียงแต่ว่าถ้า ไม่ได้ใช้ มันมีค่าเดินทางคูณ2เท่า3เท่า จากตอนที่ใช้อะไรอย่างนี้นะฮะคือก็ต้องบวกลบคูณหารเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ใช้เลยไม่ครับ แต่เลี่ยงการก่อหนี้ ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือเลี่ยงการก่อหนี้ที่ จริงๆเรายังไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ โอเคนะฮะข้อแรกเลยล่ะข้อที่2คือจะเรียกว่าเช็คเอกสารนะครับหรือพวกทำสัญญาการเงินต่างๆต้องระวังไว้พิเศษ เพื่อนๆอาจจะต้องดูนะครับช่วงนี้ถ้าจะต้องเซ็น เอกสารสัญญาอะไรก็ตามมันมีดวงผิดพลาดตกหล่น หรือถูกเอาเปรียบนะฮะ แล้วคอยตรวจดูว่า มีหนี้สินอะไรต้องชำระไหมหรืออะไรจะถึงดิวต้องจ่ายแล้วถ้าไม่จ่ายไม่ทันเดี๋ยวโดนปรับ ค่าภาษีต่างๆภาษีที่ดินภาษีนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามนะครับเนี่ยฮะ ถ้าเลยกำหนดแล้วมันจะเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บางคนแบบโอ้โหมีที่ทางเยอะนะแต่ลืมมีแปลงใหญ่ลืมไปจ่ายภาษีนะฮะโอ้โหตอนนี้ภาษีสูงดูเลยครับจากนั้นเนี่ยคือผมยกตัวอย่างก็เฉยว่า เช็คเอกสารต่างๆหนี้ต่างๆ ถ้าบางทีมันเกินกำหนดชำระ แล้วมันโดนปรับกี่เปอร์เซ็นต์มันจะ ยิ่งเหนื่อยนะครับฉะนั้นคอยเช็คต่างๆเป็นพิเศษนะฮะรวมถึงสัญญาต่างๆนะครับข้อ3นะฮะ พยายามถ้าหาโอกาสได้นะฮะสร้างแหล่งรายได้เสริมนะครับ ก็คือถ้ามีงานพิเศษจ็อบพิเศษ หรือบางที หาโอกาสนะครับในการทำงานนอกถ้าทำได้นะ หรือจะหาช่องทางการเงินที่เราเคยทำมาก่อนนะครับบางคนอาจจะ เคยรับจ็อบอะไรมานะครับ ก็สามารถเอามาทำในช่วงนี้ได้นะฮะ จังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของการหาอะไรใหม่ๆทำเนี่ยนะในช่วงนี้ครับช่วงนี้ มีอะไรใหม่ๆคิดหรือว่างานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆอะไรก็ตามนะฮะบางทีเป็นลูกจ้างแต่บางทีใช้แรงในการลงทุนใช้สมองในการลงทุนใช้ connection จับแพะชนแกะ ในการลงทุนอะไรก็ว่าไปนะครับ บางคนจะ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน คือเป็นแหล่งรายได้เสริม ลองดูนะฮะว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคนะ ต่อมาครับ นี่ข้อ3นะฮะมี8ข้อนะครับ ข้อ4ต่อมาฮะคือเรียกว่าอันนี้สำคัญนะเลี่ยงการให้ยืมนะโอ้โหเนี่ยแบบเบี้ยหัวแตกจริงครับ บางคนเสียเพื่อน เสียญาติเสียเพื่อนสนิทก็เพราะว่ากู้ยืมนี่แหละนะครับ บางทีมีเหตุให้ต้อง มีคนมากู้ยืมของเรานะฮะหรือว่าเราจะไปกู้ยืมใครนะครับบางทีมันก็ มีระวังแบบจะเสียเพื่อนนะครับพยายามก็ถ้าเราจะเป็นต้องยืมก็ เลือกที่แบบชัวร์ๆหน่อยแล้วกันนะฮะหรือว่าที่แบบเข้าใจเรานะฮะ คุณพ่อคุณแม่อะไรก็ว่าไปนะครับไม่ต้องเกรงใจ เพราะเดี๋ยวท่าน ก็ไม่ได้เกรงใจเราท่านจะให้ไม่ให้เรื่องของท่านอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อย่างน้อยถ้ามีใครมากู้ยืมเราต้องระวัง ดาวอังคารวิปริต ถ้าสัมพันธ์กับเงินทอง มันคือการถูกหลอกถูกโกงเลยนะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะ ต่อมาครับ เรื่องต่อมาคือเรื่องของพิจารณา หรือว่าเรียกว่าการซื้อของสำคัญนะฮะอันนี้ก็คล้ายๆกับข้อดังกล่าวแต่ว่ามันก็เปรียบเทียบราคาเป็นพิเศษหน่อยเลือกร้านดีๆหน่อย เพราะโอกาสที่จะเสียรู้มันมีนะครับ บางคนถ้าซื้อพวก สบู่แปรงยาสีฟันนะฮะ แล้วราคามันแพงกว่าร้านอื่นหน่อย มันอาจจะยังไม่เสียดายเท่าแบบซื้อของเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่ๆซื้อรถซื้อมอเตอร์ไซค์ ซื้อจักรยานนะฮะจีก็เสียดายนะ โอ้ได้ของถูกมาใช้ปั่นไป2ดีล้อหลังนำหน้าล้อหน้าและอะไรเงี้ยนะฮะคือบางทีมีเหตุปัจจัย ให้เลือกร้านที่เราถูกหลอกลวงได้ก็เอาร้านชัวร์ๆนะครับหรือว่าเปรียบเทียบราคาหน่อยจะได้ไม่เสียดายนะครับ คอยเช็คตามข่าวหน่อยนะฮะ บางทีแบบซื้อปุ๊บนะฮะพวกนี้เขาลดราคา 25% เสียดายนะครับบางทีก็เลยบอกว่าพิจารณาก่อนซื้อจะเปรียบเทียบหรือเช็คอะไรนิดนึงนะฮะ มันจะได้ไม่เสียความรู้สึกมันจะมีเหตุให้เสียความรู้สึกนะฮะ ในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยถ้าไม่ได้ ตรวจสอบดีๆนะครับ ต่อมาฮะ อันนี้ถ้าทำได้นะฮะ พยายามเก็บเงินฉุกเฉินไว้นะครับหรือหาวิธีเก็บเงินฉุกเฉินนะฮะ คือบางคนเก็บ มีเงินเก็บไว้ใช้เก็บไว้ลงทุน เก็บไว้ฉุกเฉินนะครับบางคนมีหลายก้อนนะแต่ว่าอย่างน้อย เก็บเงิน ไว้ใช้ฉุกเฉินนะครับอันนี้จำเป็นนะฮะ เพราะมันจะมีเหตุปัจจัยให้จำเป็นต้องใช้เลยนะฮะในช่วงจากนี้ไปก็คือตั้งแต่เนี้ยสัปดาห์เนี้ยจนถึง ช่วงกลางเดือน มีนาปีหน้านะครับ มันจะมีเหตุให้ใช้ฉุกเฉิน หลากหลายครั้งหรือใช้แบบด่วนนะครับเนี่ยบางทีมันจะมีมากกว่า ครั้ง 2-3 ครั้งนะครับจากนี้ไปนะฉะนั้นก็เลย มีนิดมีหน่อยก็เก็บสะสมไว้นะครับจำเป็นนะฮะบางคนไม่ชินในการเก็บมันก็ไม่รู้จะเก็บไงแป๊บๆเอาออกไปแล้วจ่ายอีกแล้วนะฮะ ก็ฝึกๆไว้นะครับจำเป็นนะฮะ ต่อมาครับอันนี้ก็จำเป็นนะฮะบริหารหนี้นะบางทีเรียกว่าบริหารหนี้เก่า นะครับบางคนมีหนี้เยอะนะครับก็ต้องเรียงลำดับดีๆ อะไรควร จ่ายก่อนหลังนะฮะ หนี้ไหนที่แบบดอกสูงๆนะฮะโอ้ยรีบจบให้ไวแล้วกันนะ เพราะว่าค้างคานานเดี๋ยว เรียกว่าเบี้ยหัวแตกนะครับ ฉะนั้นข้อนี้สำคัญฮะ บริหารหนี้ดีๆ อะไรควรใช้อะไรควรใช้ก่อนนะอะไรควรชำระที่หลังได้ หรือแบบวางแผนดีๆครับ จัดสรรดีๆใครที่มีหนี้เยอะนะฮะแล้วควรใช้จ่ายอะไรก่อนหลังเนี่ย เงินมันเหลือนะหรือบางทีมันจะ เบาโล่งโปร่งใจสมมติคุณมีหนี้อยู่5ที่นะฮะ ถ้าเรียงลำดับความสำคัญแล้วบวกลบคูณหารดูดีๆ จัดลำดับแบบลงตัวนะ มันจะไม่แบบเหนื่อยเท่ากับ มีอะไรก็อยากใช้อันนี้อยากชำระอันนั้นอยากคือถ้าใช้ตามอารมณ์เนี่ยโอ้โหมัน บางทีเงินมันไม่เหลือนะฮะโอเคนะลองนำพิจารณาดูนะฮะแล้วข้อสุดท้ายครับ อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ บางทีประชดแฟน แฟนไม่มานะฮะหรือแฟนไม่ดูแลใช่ไหมนะฮะ แฟนงั้นเราช็อปแหลกเลยนะฮะช็อปดีกว่าแก้เซ็งเพื่อนเคยไหม ซื้อของดีกว่าจะได้สบายใจ มันเครียดนะ ก็อย่าใช้จ่ายด้วยอารมณ์นะฮะ มันมีทุกรูปแบบนะใช้จ่ายหรือตัดสินใจใช้หรือซื้อด้วยอารมณ์นะฮะ อะไรอะไรก็ตามนะครับเลี่ยงนะฮะอันตรายครับ นี่ฮะช่วงดาวอังคารโคจรวิปริต ถ้าเพื่อนๆลองเช็คและทำตาม8ข้อนี้ ได้ให้มากที่สุด โอ้โหรับรองเงินเหลือๆหรืออย่างน้อย มันก็ไม่เหนื่อยเท่า ที่เราใช้จ่ายในปัจจุบันเพราะอย่างน้อยเรารู้ว่าจุดอ่อนคืออะไร จุดแข็งคืออะไร ควรโฟกัสอะไรเป็นพิเศษ เรื่องไหนที่ต้องทำก่อนหลังเนี่ยโอ้โหมัน ช่วยได้อย่างน้อยก็พอสมควรนะ มันก็จะรอดปลอดภัยนะ โอเคนะครับ ก็ ขอให้โชคดีฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่องของ การเอาตัวรอดนะฮะในช่วง ดาวอังคารวิปริต เกี่ยวกับเรื่องของการงานอีกสักคลิปหนึ่งนะครับจะได้นำไปใช้เกิดประโยชน์นะครับ โชคดีขอให้เงินเหลือๆทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ฮะ แต่ถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยบางทีมันก็แบบได้หลายใบมันก็จบเงินนะ ไม่ต้องแบบเฮ้ยต้องเก็บประหยัด มันก็เก็บประหยัดได้โอเคครับไปเลยครับโชคดีครับ